สวัสดีครับ พบกับ Uncle Ball นะครับวาดง่ายๆสไตล์ลุงบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงบอลก็อยู่ในโปรเจกต์นักวาดสอนน้องเหมือนเดิมนะครับเป็น character ตัวที่ 2 ของลุงบอลนะครับในเรื่องของพระสุธนมโนรานะครับวันนี้ลุงบอลจะมาวาดในส่วนของตัวละครชื่อพระสุธนนะครับ นะครับ วันนี้ลุงติดสัญญาไว้ลุงจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังวันนี้ลุงจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อนอื่นลุงก็เริ่มจากการร่างนะอุปกรณ์ที่ลุงใช้มีดินสอยางลบแล้วก็ปากกาแค่นั้นเองนะครับง่ายๆแล้วก็มีสีที่จะใช้ อันนี้ลุงก็เริ่มร่างนะครับร่างในแบบที่ลุงต้องการในตัวของพระสุธนก็จะเป็นร่างเบาๆแล้วกันของลุงนะครับ นะครับ พอลุงร่างเสร็จแล้วลุงก็จะลงเส้นปากกาจริงเลยนะครับ ช่วงที่ดูอยู่เดี๋ยวลุงเล่าเรื่องไปพลางๆก่อนเรื่องมันยาวนะครับ เรื่องย่อของพระสุธนมโนรา มีอยู่ว่านะครับมีเมืองอยู่2เมืองนะครับเมืองหนึ่งชื่อเมืองปัญจาลนคร มีพระอาทิตยวงศ์ กับพระนางจันทาเทวีเนี่ยเป็น พระราชาพระราชินีนั่นเองนะครับเมืองนี้ก็สององค์นี้ก็คือพ่อกับแม่หรือพระบิดาพระมารดาของพระสุธนนั่นเอง เมืองนี้ก็ปกครองพระราชาปกครองด้วยความ เมตตานะครับมีทศพิธราชธรรมนะครับจึงมีพญานาคที่ชื่อว่าท้าวชมพูจิตเนี่ยคอยช่วยเหลือให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ฝนตกต้องตามฤดูกาลผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุขลุงบอลก็เริ่มลงปากกาแล้วนะพระสุธนนะ ส่วนอีกเมืองหนึ่งเนี่ยชื่อเมืองมหาไม่ใช่สิเมืองนครมหาปัญจาละ โดยมีพระเจ้านันทราชเนี่ยปกครอง แต่พระเจ้านันทราชได้ปกครองเหมือนทรราชอะกดขี่ข่มเหงประชาชนทำให้บ้านเมืองอดอยากมีแต่ความแห้งแล้งฝนฟ้า ผิดปกติผิดธรรมชาติไปหมดนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงได้อิจฉา ทางเมืองปัญจาลนครที่มีท้าวชมพูจิตคอย ช่วยเหลือ ด้วยความโกรธแค้นจึงสั่งให้หาคนมาทำพิธีจัดการกับพญานาคองค์นี้นั่นเองแล้วก็มีพราหมณ์เฒ่าองค์หนึ่งก็มารับอาสา แล้วพราหมณ์นี้ก็เก่งนะครับเกือบทำสำเร็จแล้ว เกือบจัดการท่าน ท้าวชมพูจิตหรือพญานาคได้แต่ก็มีพรานบุญซึ่งเป็นชาวเมืองของปัญจาลนครเนี่ย ก็มาจัดการช่วยด้วยการยิงธนูสังหารพราหมณ์เฒ่าผู้นั้นเสียก่อน ท้าวชมพูจิตก็จึงรอดพ้นความตายไปได้นะครับ โดยที่พญานาคราชได้สัญญาว่าจะคอยช่วยเหลือเมื่อใดก็ตามที่พรานบุญร้องขอพร้อมกับให้ทรัพย์สมบัติกลับไปอีกมากมายเลยพรานบุญนะครับได้ทรัพย์สมบัติกลับไปด้วย ลุงบอลวาดใกล้เสร็จแล้วครับในส่วนของตัวของพระสุธนนะ หน้าตาบ้องแบ้วนิดหน่อยนะครับ แล้วต่อมาพรานบุญก็ได้ไปพบกับฤาษีกัสสปะ และได้เล่าเรื่อง ฤาษีก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับนางกินรีให้พรานบุญฟังว่าเนี่ยนางกินรีจะมาเล่นน้ำที่สระโบกขรณีในทุกๆ7วันเลย พรานบุญก็คิดว่าเอ๊ะ เรา อยากจะจับนางกินรีเนี่ยไปถวายพระสุธนสักหนึ่งองค์ สักหนึ่งตนดีกว่าสักหนึ่งคนดีกว่า แต่ฤาษีก็บอกว่าไม่ใช่จับง่ายๆนะนางกินรีเนี่ย ถ้านางบินได้เนี่ยต้องใช้บ่วงบาศของพญานาคราชท้าวชมพูจิตเท่านั้นที่จะจับได้ พรานบุญจึงได้เดินทางไปขอยืมบ่วงบาศของท้าวชมพูจิต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะเต็มใจให้เท่าไหร่หรอกท้าวชมพูจิตเนี่ยเพราะว่าจะเป็นบาปติดตัวต่อตนเองไปนั่นเอง แต่ด้วยญาณวิเศษของตนเนี่ย จึงได้พบว่าเอ้ย นางกินรีที่ชื่อมโนรากับพระสุธนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กัน จึงได้ยอมให้พรานบุญยืมบ่วงบาศไปนั่นเองนะครับนี่ลุงว่าจะเสร็จแล้วนะในส่วนของพระสุธน ลงรายละเอียดแล้วนะครับ นี่ลุงก็ลงเส้นขอบแล้ว ฟังต่อเนาะ หลังจากนั้นพรานบุญก็สามารถจับนางมโนราได้ด้วยบ่วงบาศพญานาค โดยที่มโนราเนี่ย เป็นน้องคนเล็กเนี่ยนะบิดาชื่อท้าวปทุมราชเป็นกินนอนนะครับเป็นพญากินนอนผู้ปกครองเขาไกรลาส มีบุตรทั้งหมด7คน เป็นผู้หญิงหมดเลยหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เมื่อพรานบุญนำมโนราไปถวาย พระสุธนทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันทันทีเพราะทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้วบุพเพสันนิวาสแล้วก็ได้จัดพิธีอภิเษกสมรสหรือแต่งงานกันนั่นเองลุงบอลเริ่มลงสีแล้วนะเริ่มลงสีจากผมก่อนใช้สีดำลุงบอลจะใช้สีไม้ของเมอร์เพดนะครับเป็นของสีของ ทางบริษัทซากุระนะครับผู้สนับสนุนรางวัลในการแข่งวาดรูปครั้งนี้ด้วยนะอย่าลืมนะไปวาดรูปได้รางวัลสีสวยๆอย่างนี้เลยนะ แต่เมื่อแต่งงานกันก็มีปุโรหิตคนหนึ่งที่โกรธนางมโนรามากเพราะเขาอยากให้ลูกสาวเขาแต่งงานกับพระสุธนนั่นเองจึงคิดแก้แค้นโดยวางแผนต่างๆนานาให้พระสุธนออกไปรบ และพระเจ้าอาทิตยวงศ์ก็ฝันร้ายพอดีว่ามียักษ์มา ควักดวงตาของตนปุโรหิตจึงได้โอกาสได้ทำนายฝันว่าจะเกิดเรื่องร้ายกับพระองค์ ต้องใช้สัตว์สองเท้าและสี่เท้ามาทำพิธีบูชายัญถึงจะปลอดภัยได้ โดยบอกว่าถ้าใช้นางมโนราจะดีมากเลย และพระองค์ก็หลงเชื่อเนาะหลงเชื่อเสร็จ ก็ในวันที่ทำพิธีบูชายัญมโนราก็เสียใจเป็นอย่างมากคิดถึงพ่อแม่และลูกเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ลูกและพี่น้องของตนเอง แต่ก็เกิดได้สติกลับมา พอได้สติกลับมาก็ นี่ช่วงนี้ก็ดูลุงว่าระบายสีไปพลางๆนะเล่าเรื่องก่อนสัญญาไว้แล้ว สติกลับมาก็คิด เราจะหนีจากนี้ยังไงดีก็เลยขอบอกทูลกับ พระราชาว่าอาทิตยวงศ์ว่าจะขอรำถวายเป็นครั้งสุดท้ายแต่ขอปีกกับหางนางคืนก่อน เท่านั้นแหละพอปีกกับหางนางคืนนางก็ร่ายรำด้วยความสวยงามผู้คนก็ต่าง ดูด้วยความแบบเพลิดเพลินพอผู้คนเผลอทุกนางก็บินหนีไปทันที อ่ะ จบที่ตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครึ่งเรื่องก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับเอางี้ถ้าใครอยากทราบตอนต่อไปเดี๋ยวในตัว character ตัวหน้าลุงบอลจะมาเล่าตอนจบต่อให้ฟังตอนนี้มาดูการระบายสีก่อนเนาะดูสักครึ่งเรื่องก่อนตอนที่นางมโนราได้บินหนี กลับไปจากรอดจากการพิธีบูชายัญแล้วนะครับ ครับตอนนี้อยู่ในช่วงลงสีแล้วนะครับลุงบอลก็ลงสีส่วนของสีไม้เมอร์เพดเนี่ยจับถนัดนะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็สีสดใสดีนะครับ ก็ลงตามที่เราชอบเลยนะครับ ว่าจะเอาสีอะไรยังไง อันนี้ลุงบอลก็เริ่มทำเป็นลักษณะของที่จะเป็นสีทองก่อนก็ใช้สีเหลืองลง แล้วก็ใช้สีส้มลงเป็นเงาๆนะครับ ในส่วนเสื้อของพระนโนราของพระมโนราลุงบอลใช้สีแดงนะ เทคนิคของลุงก็คือการใช้การระบายสีที่มันไม่เข้มมากสีอ่อนลงไปก่อนระบายเบาๆมือก่อน แล้วก็ใช้ในส่วนของสีเข้มๆเนี่ยมา ตัดหรือขับให้มันเป็นเงาให้มันดูมีมิติขึ้นเนาะ นะครับ พระสุธนนี่ก็เป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความรักที่มั่นคงเด็ดเดี่ยว มั่นคงเด็ดเดี่ยวมีความ กล้าหาญอะสามารถ ลุยไปทุกที่ทุกทางเพื่อตามหาคนที่พระสุธนรักนั่นเอง นะครับส่วนผ้านุ่งกางเกงลุงก็ใช้สีฟ้านะครับสีฟ้าอ่อนแล้วก็ใช้สีฟ้าเข้มในการตัด เป็นตารางตารางให้มันดูเป็นมีมิติมีขอบนะครับ สีตรงนี้เด็กๆก็เลือกได้เลยใครจะระบายสีอะไรก็เลือกสีตามใจชอบเลยจัดสีไปอย่างที่เราชอบเลยส่วนในเนื้อตัวลุงก็จะใช้สี เหลืองๆลงก่อนนะครับบางๆแล้วก็ใช้สีชมพูสีส้ม ตัดนิดหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตรงนี้ นะครับ ก็ลงสีไปนะครับตามที่ชอบเลยนะครับ อย่าลืมนะโครงการนี้มีการวาดรูป ตัวละครในวรรณคดีไทยตามจินตนาการนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ที่เพจนะครับติดตามดูกติกาได้ที่เพจของนักวาดสอนน้องนะครับมีรางวัลให้นะ นะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจและช่อง YouTube Uncle Ball วาดง่ายๆแต่ลุงบอลนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย